วิเคราะห์บอลประจำวันวันนี้ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สนใจฟังบทวิเคราะห์แบบเต็มๆครับ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ คู่แรกครับไบรตันครับพบกับแมนยูครับ ต้องบอกว่างานนี้มีสนุกแน่ๆครับ แต่ลึกๆแอบเชียร์ไบรตันนะครับ คู่ที่สองครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนิวคาสเซิลพบสเปอร์ครับ คู่นี้วางนิวคาสเซิลชนะแน่นอนครับ คู่ที่สามครับบอร์นมัธเจอเวสต์แฮมครับ คู่นี้คิดว่าสูงแน่แม่จ๋าครับ คู่ที่สี่ครับมอนซ่าพบกับฟิออเรนติน่าครับ คู่นี้วางมอนซ่าซ่าสุดๆครับ คู่ที่ห้าครับอูดิเนนเซ่ครับพบโคเมเนนเซ่ครับ คู่นี้วางอูดิเนนเซ่เฮรันบ้านครับ คู่ที่หกครับยูเวนตุสพบนาโปลีครับ นาโปลีมีดีจริงๆครับ คู่ที่เจ็ดครับเราไปลีกเอิงฝรั่งเศสครับลียงพบมักเซย คู่นี้สูงปี๊ดจี๊ดจ๊าดครับ คู่ที่แปดครับบาร์เซโลนาพบแอตเลติโกมาดริดครับ คู่นี้วางสูงแน่แม่จ๋าครับ คู่ที่เก้าครับ เซบีย่าพบบียาร์เรอัลสูงชะลูดปูดโป่งครับ และคู่สุดท้ายครับ กัดบัตรพบยูเนียนเบอร์ลินครับ สูงปี๊ดจี๊ดจ๊าดครับ อย่าลืมนะครับ ฟังบทวิเคราะห์เต็มได้ที่คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ